สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำที่ดินสวยราคาเบาๆนะคะ เป็นที่อยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ จะอยู่บ้านโคกนะคะ ที่จะอยู่ก่อนโพนพิสัยสัก 8 กิโลเมตรค่ะ เข้าซอยจากปากทางถนนใหญ่โพนพิสัยหนองคายเข้ามาแค่ 5 กิโลเมตรนะคะ ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 800 เมตรค่ะ แปลงนี้จะเนื้อที่ขนาด 11 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวาค่ะ ในที่ก็จะประกอบไปด้วยบ้าน 1 หลัง มีสระน้ำ1สระ แล้วก็มีคอกไก่ และที่เหลือด้านหลังก็จะเป็นที่นา แต่เด็ดสุดๆเลยคือด้านหลังที่เนี่ยจะติดลำห้วยค่ะ เนื้อที่ราคาก็ถูกมาก ราคายกแปลงนะคะ 1,290,000 บาท แปลงนี้เป็นโฉนดนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดลำห้วย มีไฟฟ้าเรียบร้อยเลยค่ะ ย้ำนะคะ แปลงนี้โฉนดค่ะ แล้วก็ไม่ไกลบ้านคนไม่เปลี่ยวค่ะ แปลงนี้บอกได้เลยว่าราคาถูกมากๆ ควรจะต้องโดนมากๆเลยค่ะ แปลงนี้ ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้เลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ด้านหน้า แล้วก็ LINE ID เรียบร้อยเลยนะคะ ลองดูค่ะแปลงนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ